แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจใน manchester นะก็คือ manchester ซิตี้นะครับ
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.
ที่ตรงนี้นะครับเขาก็บอกว่าเป็นที่ที่จุดแรกที่นักเตะลงรถมาเขาต้องมาเจอกันที่นี่นะเป็นเรา VIP คือเราสามารถเจอนักเตะได้นะในที่นี่
Okay,
นี่อยู่ใน สนามแล้ว
so that's the actual ground level. You see where the
สวย มาก อะไร
ใช่
รู้จักเหรอ ไม่รู้จักถ่ายงงมาก
A picture of Pep on his own. There we go. Fantastic. Well done.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่หยาบคายและไม่เหมาะสม เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับช่อง Highgap นะครับ วันนี้นะครับยังอยู่ใน manchester นะอีก 3 วันเนี่ยเราก็จะกลับไทยกันแล้วแล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจใน manchester นะก็คือ manchester ซิตี้นะครับเราไปดูใน etihad Stadium นะครับว่าข้างในเขาจะเหมือนในโอลด์แทฟฟอร์ดหรือเปล่า หรือว่ามีอะไรที่โดดเด่นกว่าโอลด์แทฟฟอร์ดหรือยังไง ตอนนี้ก็อยู่ประมาณเที่ยง ดูในเว็บรู้สึกว่าจะประมาณบ่ายบ่ายครึ่งทีนี้ก็จะเป็นรอบที่เราต้องไปนะเจอกันที่ etihad นะครับหนาวไหม
ไม่เห็นจะหนาว
ใส่ชุดอยู่แค่นี้ ดูชุดอย่างบาง โอ้โห ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่หรอก ลมเย็นๆเฉยๆรถของเรามาละ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 20 นาทีจากโรงแรมนะครับรู้ป่ะวันนี้จะไปดูทีมอะไร
ดูแมนยู
แมนยูไปดูมาแล้ว
ดูแมนซิตี้
แมนซิตี้เป็นทีมอะไรแมนซิตี้คือทีมที่เก่งไหม
ไม่เก่ง
อ้าวรู้หรือเปล่าว่าทำไมเขาไม่เก่งได้ไงเขาต้องได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะ
ไม่เก่งเพราะว่าสนามเขาน้อยแค่เดา
โอ้ยขี้โม้มาก
Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
ถึงที่ etihad Stadium แล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ซิตี้สโตร์นะครับผมอยู่ข้างหน้าเราตรงนี้ครับ ไม่รู้ เราต้องไปซื้อทัวร์นะครับ
Give me bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain.
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ซิตี้สโตร์แล้ว เดี๋ยวเราจะไปซื้อทัวร์กันนะครับ ที่ชั้นนี่เลย First floor ตอนนี้เราก็ซื้อเรียบร้อยแล้วนะ เราได้รอบบ่ายบ่ายครึ่งเหมือนที่เราคุยไว้ รอเวลาแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในกัน นี่ได้มาแล้ว โชว์ตรงโลโก้แมนซีดิ เราเข้ามาใน museum นะครับเรามาดูถ้วยพรีเมียร์ลีกกัน มีถ้วยพรีเมียร์ลีกถ้วย FA แล้วก็คอมมูนิตี้ชิลด์ใช่ไหม แล้วก็คาราบาวครับ ปีล่าสุดปีที่แล้วเนี่ยปีนี้ ถ้วยปีที่แล้ว นี่คือจำลอง สนาม etihad นะครับ คือถ้วยพรีเมียร์ลีกเนี่ยเยอะเยอะมากเยอะมากๆมีประมาณแบบโหหลายสมัยไม่แปลกคว้าอยู่แชมป์เดียวแต่ไม่รอเหลือยูฟ่าเนี่ยไม่รู้จะได้ไหมเนี่ยปีนี้เพราะมีฮาแลนด์อยู่
Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying.
Kevin De Bruyne.
ที่ตรงนี้นะครับเขาก็บอกว่าเป็นที่ที่จุดแรกที่นักเตะลงรถมาเขาต้องมาเจอกันที่นี่นะครับเป็นเรา VIP ครับคือเราสามารถเจอนักเตะได้นะในที่นี่ใครที่แบบซื้อตั๋ว VIP ก็น่าจะได้เจอนักเตะตรงนี้คือเขาต้องมาจุดพักตรงนี้ก่อนเขาจะมาเจอกันที่นี่กันก่อนแล้วค่อยลงไปข้างล่างเพื่อไปแต่งตัวเนี่ย dressing room นะนี่ตอนนี้เขาจะพาเราไป ห้องต่อไปนะครับ
No hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
ตอนนี้นะครับเขาก็พามาแต่งตัวนักเตะนะครับผมคือตรงเนี้ยถ้าทุกคนคุ้นนะเขาจะเป็นแบบมาฉลองแชมเปี้ยนกันตรงนี้นะครับนี่ เราอยู่ตรงโฟเดนคือข้างในเป็นแบบเขาดีไซน์แบบว่าเปิดได้ด้วย นี่ เฮ้ เก็บของนักเตะเขาจะเอาพวกรองเท้าหรือเสื้อผ้าเขามาเก็บของในนี้ จริงๆไม่ได้ชอบโฟเดนหรอกเดี๋ยววอยอยู่ตรงนู้น ตรงนี้ก็คือห้องน้ำเลยห้องน้ำนักเตะ เดี๋ยวเขาจะจำลองให้เราเดิน
It's what you two with 2,000 bums on seats out there, okay? The crowd are getting warmed up in anticipation for you guys going out there to do your best and perform for them, okay?
โอ้เปิดเพลงบิวด้วย
It'll be nice and noisy as you go out. It's up to you guys to get your team G'd up. Right, are we good to go? We're ready? Come on, captains, come on, Yaz, let's have them leading down there. Come on, let's go.
บิวเหมือนเราลงสนามเลย ว้าว
Working this exchange, popping off and risking things, gonna make a name.
Okay,
นี่อยู่ใน สนามแล้ว
so that's the actual ground level. You see
สวยมาก
where it says Etihad Stadium
สวยจัด
there. Basically,
สังเกตนะครับหญ้าที่นี่เขาก็จะใช้แสง UV ช่วยนะครับ
you can actually stand up in there,
เพราะ ว่าอากาศ ร้อน อากาศหนาว
and you can still get one area, one seat for.
แดดมันไม่ ถึงเราต้องใช้ช่วยเหมือนทุกๆสนามเลย
All came from
สังเกต เห็นไหม
Hillsborough disaster, obviously, in the late 80s.
ทดลองนั่งเบาะโอ้ยนั่งสบายจัดสบายกว่าโอลด์แทรฟฟอร์ด เอ็นด้วยนะเอ็นหลังด้วยโอลด์แทรฟฟอร์ดเรานั่งไม่ได้อะไร
นะ
นี่ไง
คุณถ่ายที่แกตั้ง
อะไรเนี่ย รู้จักก็ไม่รู้จักแอคถ่ายรูปเฉย อะไร
ใช่
รู้จักเหรอ ไม่รู้จักถ่ายงงมาก ต่อไปเขาก็จะพาไปห้องสัมภาษณ์นะครับห้องสัมภาษณ์ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะ
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you
ตอนนี้เราก็อยู่ห้องสัมภาษณ์ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะทุกครั้งที่ก่อนจะเริ่มเกมนะเป๊ปเขาจะมาห้องนี้ตลอดนะจะมาสัมภาษณ์กัน
Normally, well, a match day straight afterwards, there's normally... Is it there? Oh, hello. What's going on?
โอ้ย
Hey!
เฮ้ย
Hello! <laughs>
มี
Hello to everyone. It's a pleasure to be here.
เป๊ปด้วย
I'm absolutely yours.
Absolutely.
เออเป๊ปมาว่ะ
What is it that makes this club so very, very special?
But it's special because work here is a pleasure. So everybody making incredible contribution to make our job better.
A picture of Pep on his own. There we go. Fantastic. Well done. Yes.
Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear.
จบทริปไปทัวร์แมนซิตี้ละ
ก็จะจบ
ก็อาจจะจบใช้เวลาแบบใดในการทัวร์2 ชั่วโมงเลยเหรอคุ้มนะคุ้มถือว่าคุ้ม
2 ชั่วโมง ไม่เห็นคุ้มเลยปวดฉี่
คุ้มจ่ายไปตั้ง25 ปอนด์คุ้ม
25 บาท
25 บาทบ้าเลยผมจากนี้เราจะช้อปปิ้งเสื้อแมนซิตี้สักหน่อยเพราะว่าผมอยากได้เสื้อของเควินเดอบรอยกลับไปใครที่ซื้อทัวร์กับเขานะครับมาช็อปข้างล่างต่อเนี่ยคือจะได้ส่วนลดด้วย
10%
ฟังออกนี่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเสื้ออยู่ไหนนะ
Fakeness, if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence.
เนี่ยเราก็ได้มาแล้วนะเสื้อ ของเควินเดอบรอย ฮะ เควินเดอบรอย number one ถ้าเป็นแชมป์นะเขาจะได้อาร์มสีทองป่ะก็จบคลิปของ Etihad Stadium นะครับใน manchester นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกด
ไลค์ Subscribe
Subscribe อ่ะ <laughs> ให้ฝากกด Subscribe ให้ช่อง
ให้แกร็บ
อันนะโอเคครับผมไว้เจอกันครับไฮแก๊ป
น้ำลายเต็มๆเลยเมื่อกี้
Taste it, I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been